เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โตวันนี้ก็อยู่กับเกม ถังซาน Open World นะทุกคน ก็
先谋后行，
หลังจากเมื่อวานนี้เนาะที่
制胜秘法。
ผมได้ลงคลิปตัวละครที่กำลังจะมาต่อจาก ทางห้าวเนาะก็จะเป็นตัวละครอย่างเฟิงเซียวเทียนนั่นเองนะทุกคน ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทาง Official เขาก็ได้ทำการ ปล่อย skill ของตัวละคร เฟิงชิงเทียนมาเป็นที่เรียบร้อยเฟิงเซี่ยวเทียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็สายตัวละครนี่ก็ตามคาดนะทุกคน
先谋后行，制胜秘法。
ว่ายังไงก็ต้องเป็นสายโจมตีหนักอยู่แล้ว เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นสายโจมตีหนักอยู่แล้วนะถ้าอิงตามเนื้อเรื่องนะมันไม่ใช่สายว่องไวแต่อย่างใดเนาะ มันเป็นแบบสายอัดพลังถาโถมไปเลย ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า skill มีอะไรยังไงบ้างเนาะ อันนี้เลยทุกคนนี่ก็จะเป็น นี่หมาล้มของเรานั่นเองนี่ ที่จัดหมาป่าสองหัวเนาะอ๋อสังเกตว่ามันเป็นรูปสายคอนเนาะ ในอย่างนี้จะเป็นท่าโจมตีปกติถ้าให้ผมเดา เท่อยู่นะ อันนี้ก็จะมีแบบตอนสลับตัวเนาะ เป็นการ skill สลับตัว แล้วก็นี่น่าจะเป็นไม้ตายแรกนะอาจจะเป็นหมาป่าลมเนาะสองตัวบินออกไป อันนี้น่าจะเป็น skill E ป่ะ E 1เนาะ skill E อันที่1อันนี้น่าจะเป็น skill สลับตัวอันที่2ป่ะไม่แน่ใจเนาะมันมีซับอันนี้ไอหมัดนี้น่าจะเป็นวงแหวน2ถ้าให้ผมเดานะ คิดว่าน่าจะเป็นวงแหวน2แล้วก็เหมือนจะมีหมาล้มออกมาช่วยโจมตีด้วยนะสังเกตปะตะเกียนะ อันนี้น่าจะเป็น skill E 2มั้งหรือไม่ก็เป็น passive 2มีไม่กี่อย่างแล้วเหมือนจะบินได้ด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็น E 2มั้งเนี่ยมันเมื่อกี้เห็นมันมีปล่อยลมด้วย อันนี้จะเป็นทักษะประสานวิญญาณยุทธนะประสานกับหัวอู่แล้วก็ต่อยเป็นอย่างนี้ไปเลย เป็นไงกันบ้างทุกคน ดูแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันเนาะ ก็
众生月影，
ถึงผมจะสนใจอยู่เหมือนกันนะผมว่าตัวละครตัวนี้มันน่าจะบินได้และน่าจะพิวเดียนะ
宛若幻梦。
แต่ยังไงก็คิดว่าน่าจะข้ามแน่นอนตัวละครอย่างเฟิงเซี่ยวเทียนนั่นเอง แต่สำหรับใครที่อวยหรือว่าชอบหมาลมเนี่ย ก็สามารถจัดกันไปได้นะผมดูแล้วนะตัวละครตัวนี้อาจจะเก่งอยู่ น่าจะเก่ง เพราะว่ายังไงตัว limited มันก็ต้องเก่งอยู่แล้วนะคิดว่ายังไงก็ต้องเก่งกว่าตัวธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัว limited นั่นเองแต่ว่าจะเก่งมากน้อยขนาดไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคูณ damage ด้วยเนาะแต่คิดว่ายังไงก็ต้องเก่งกว่าตัวละครทั่วๆไปอยู่แล้ว เหตุผลที่ว่ามันเก่งกว่าตัวละครทั่วๆไปก็คือมันมี skill ทักษะประสานวิญญาณยุทธซึ่งมันมี mechanic เพิ่มเติมมาให้เราเล่น ซึ่งตัวละครที่มันมี mechanic เพิ่มเติมอย่างเงี้ยยังไงมันจะเก่งกว่าตัวละครที่มันไม่มี mechanic เพิ่มเติมอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครทั่วๆไปอะที่มันไม่มี mechanic เพิ่มเติมนะก็คือ skill มันก็คือ E คลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ Q แค่นั้นมันจะมีแค่นั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่มีพวกทักษะประสานวิญญาณยุทธก็คือเราจะสามารถทำ damage เพิ่มเติมต่อจากที่เรากด
一切都在计划之中。
E Q แล้วก็โจมตีปกติเรียบร้อยได้แล้ว แต่ก็ทักษะประสานวิญญาณยุทธมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนดาวของตัวละครด้วยนะถ้าเกิดว่าดาวน้อยมันก็จะไม่ได้แรงอะไรมากนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำดาวเยอะมันจะแรงมากๆเลย ก็อย่างเช่นหนวนใต้มู่ไปอะใต้มู่ไปของผมเนี่ย มันจะมีทักษะประสานวิญญาณยุทธอยู่ซึ่งก็คือเป็นพยัคฆ์โลกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่า เราทำอัพทุกตัวขึ้น5ดาวอ่ะมันจะได้เอฟเฟกต์ในส่วนตัวนี้นะนี่ แต่ตอนนี้เหมือนจะยังเป็นสีเทาอยู่ถ้าเกิดว่าเราทำถ้าเกิดว่าผมทำจูชิงขึ้น5ดาวผมจะได้เอฟเฟกต์ในส่วนตัวนี้เนาะก็ตัวปริมาณ damage อะไรพวกนี้มันจะเพิ่มขึ้น ต่อมาก็คือเป็น2ดาวแดงนะ2ดาวแดงก็จะคือพวกระยะเวลาลด cooldown อะไรพวกนี้มันก็จะลดลงมาเหลือเท่าไหร่นะ80วิป่ะนะจะขอดู skill เพื่อความแน่ใจสิ ถ้าเกิดว่ามันลดระยะเวลานี้ถือว่าดีนะแต่ว่า cooldown มันนานนะสังเกตว่าทักษะประสานวิญญาณยุทธมัน cooldown ประมาณ600วินาทีเลยซึ่งเป็นอะไรที่นานมากๆเลย อย่างเช่น2ดาวเหลืองเนาะ ตอน cooldown นะมันจะลดลงเหลือแค่180แม่งลดลงมาเยอะจังเลยวะ เอ้ยทำไมมันลดลงมาเยอะจริงๆจาก600วินะ600วิลดลงมาเหลือ180แต่ก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่ามันต้อง2ดาวแดงนะ ถ้าเกิด2ดาวแดงลดได้แค่300อันนี้ก็จะตลกไปหน่อยนะ แต่คิดซะว่ามันคือทำให้ skill นี้มันใช้ได้ถี่ขึ้นเพราะ skill นี้มันก็ค่อนข้างที่จะดีระดับหนึ่งเพราะมันทำ damage ทั้ง map มานะของพยัคฆ์โลกัน รวมไปถึงมันสามารถล็อกเป้าหมายอัตโนมัติได้ด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆพอสีดาวแดงก็ระยะเวลาจะลด cooldown ลงเหลือเพียงแค่120 วินาที ประมาณนี้แต่ผมขอไปดูตัวอื่นๆหน่อยนะว่าที่มันมีทักษะประสานวิญญาณยุทธเนี่ยส่วนใหญ่มัน cooldown กันประมาณเท่าไหร่ รู้สึกว่าผมจะมีเจเบนปะเจเบนก็ cooldown 600เหมือนกันนะนี่เห็นปะ600วิ ก็เหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดว่าเราปลดถึง2ดาวนะมันจะลด cooldown ลงเหลือเพียงแค่180เท่านั้นอู้แต่นี่4ดาวมันลดเหลือ60วิว่ะแม่งเวอร์จัด ใครอีกวะ รู้สึกจะเป็นหัวเลน่าปะหัวเลน่ากับอันนี้เนาะมีหัวเลน่า600วิเหมือนเดิมนะ อันนี้ไม่น่าใช่มั้ง22วิอันนี้ไม่น่าใช่นะอันนี้ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เอ้ยแต่4ดาวก็ไม่แน่มั้ง แต่4ดาวก็ไม่แน่นะ4ดาวถ้าลดเหลือ22นี้ก็ ถือว่าปกติมั้งวะ ไม่ดิปกติมันต้อง cooldown เป็น100ดิแต่รู้สึกว่า ทักษะประสานของ ฮูเลน่ากับ พี่ชายของเขาอะรู้สึกว่ามันไม่ได้แรงมากนะรู้สึกว่ามันจะแปลงเป็นตัวมาฟาดฟันปะมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนาะมันไม่ได้มีล็อกเป้าหมายหรือว่าอะไรเนาะ อ๋อไม่ดีมันอันนี้น่าจะหมายถึงอันนี้มากกว่าระยะเวลาคงอยู่ถึง22วิ คิดว่าน่าจะอย่างนั้นมากกว่า ผมคิดว่านะระยะเวลามันน่าจะอยู่ได้ถึง22วิมากกว่า skill ตอนที่แบบว่ามันใช้นะ อันนี้ผมเองก็ไม่ชัวร์แล้วกันเพราะตัวละครทักษะประสานของสองตัวนี้ผมเองไม่เคยเล่นนะก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะอยู่นานขนาดไหนเนาะ อ่ะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับตัวละครอย่างเฟิงเซี่ยวเทียนเนาะก็อย่างที่ผมบอกนะว่าอีกไม่นานประมาณอาทิตย์หน้าก็น่าจะเข้ามาละใครที่มีเพชรมีตั๋วเหลือๆก็สามารถจัดกันไปได้เลยนะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจน่าจะพิวอะและตัวสไตล์การแต่งตัวของแกมันก็เหมือนกับนินจาอยู่แล้วนะ
一切都在计划之中。
ใส่ผ้าปิดปาก อ่ะก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ